และเจ้าหน้าที่ทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านองคมนตรี เดินทางมาปฏิบัติภารกิจเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เป็นสัพพะสิริมงคล แก่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายสืบไป
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
หัวจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผมเชิญสิ่งของพระราชทานของขวัญปีใหม่ให้กับที่ท่านผู้บัญชากำลังพล จะขอรับการสนับสนุนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ท่านผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรี ของพวกท่านทั้งหลาย ได้ทรงห่วงใยและก็ติดตาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบิดา พี่น้องประชาชน ในจังหวัดสตูลที่เคารพ
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ
อุ้มเลยอุ้มอุ้มหนักมาก
อันนี้ครับเป็น
เราร้องไอ้บินนี่นะตัดเขาอะนะ กลับไม่ได้เว้ยมันตัดไม่ได้ฝนไง มันต้องด่วนตลอดมีเรื่องนะ
มาถึงก็เดินมาไกลนี่ได้แต่มา